ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Develian สำหรับในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปพบกับ 10 สถานที่อันตราย ดินแดนแห่งความตายที่คุณไม่ควรย่างกรายเข้าไปอย่างเด็ดขาด ส่วนจะมีที่ไหนกันบ้างนั้น ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์สักคนละไลค์แล้วไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ 10 Death Valley สหรัฐอเมริกา ถ้าหากว่าโลกเปรียบเสมือนบ้านของเราแล้วล่ะก็ Death Valley ก็เปรียบเสมือนเตาอบร้อนๆดีๆนี่เอง ทะเลทรายแห่งนี้เคยถูกบันทึกเอาไว้ว่าเป็นสถานที่ที่มีอุณหภูมิสูงที่สุดในโลก โดยสูงถึง 56.7 องศาเซลเซียสเลยทีเดียว ซึ่งถ้าหากว่าคุณไม่มีน้ำดื่มติดตัวมาแล้วก็คุณจะอาศัยอยู่ที่นี่ได้เพียง 14 ชั่วโมงเท่านั้น อันดับที่ 9 ทะเลทรายดานาคิล ประเทศเอริเทรีย ประเทศเล็กๆที่อยู่ทางตอนเหนือของแอฟริกาตะวันออกนี้มีทะเลทรายดานาคิล ที่ขึ้นชื่อเรื่องความร้อนระดับ 50 องศาเซลเซียส แถมด้วยภูเขาไฟจำนวนมากมายที่ปล่อยก๊าซพิษออกมาตลอดเวลา ที่นี่เปิดโอกาสให้นักผจญภัยผู้กล้าเข้ามาท้าทายอยู่เสมอ แต่ต้องปฏิบัติตามกฎข้อบังคับอย่างเคร่งครัด และนักท่องเที่ยวอาจจะต้องรู้ไว้ด้วยว่าฉายาของที่นี่คือนรกบนดินนั่นเอง อันดับที่ 8 ภูเขาวอชิงตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา ภูเขาที่มีความสูง 1,917 เมตรแห่งนี้ ขึ้นชื่อเป็นภูเขาที่มีลมพัดรุนแรงที่สุดในโลก โดยสถิติที่ถูกบันทึกไว้ก็คือ 327 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แถมที่นี่ยังเป็นอุณหภูมิที่ระดับต่ำ -40 องศา และมีหิมะตกอย่างหนักต่อเนื่อง จึงทำให้ภูเขาวอชิงตัน ถือเป็นหนึ่งในภูเขาที่อันตรายที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ อันดับที่ 7 ภูเขาไฟซินาบัง ประเทศอินโดนีเซีย เป็นภูเขาไฟที่ตั้งอยู่บนเกาะสุมาตรา ถือเป็นภูเขาไฟที่เกิดการระเบิดบ่อยมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นปี 2010 2013 2014 2016 ซึ่งผลของมันทำให้ผู้คนจำนวนหลายพันคนได้รับผลกระทบมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่อยู่อาศัย พื้นที่ทำมาหากิน รวมถึงก๊าซพิษจากเถ้าถ่านที่พุ่งขึ้นสูงถึง 2,500 เมตรอีกด้วย อันดับที่ 6 เกาะงูประเทศบราซิล เกาะที่มีชื่อว่าลาดาเควมาดาแกรนเดเป็นเกาะที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นพื้นที่ที่อันตรายที่สุดในโลก เหตุผลก็คือบนเกาะแห่งนี้มีงูพิษอาศัยอยู่มากที่สุดในโลก โดยคิดเป็นงูจำนวน 5 ตัวต่อพื้นที่ 1 ตารางเมตรเลยทีเดียว ซึ่งหลังจากที่คนเฝ้าประภาคารที่นี่ถูกงูกัดจนเสียชีวิต รัฐบาลบราซิลก็สั่งห้ามนักท่องเที่ยวไม่ให้ลงไปเหยียบที่เกาะแห่งนี้อีกต่อไป อันดับที่ 5 อุทยานแห่งชาติมาดิดิประเทศโบลิเวีย เมื่อแรกเห็นอุทยานแห่งนี้ถือเป็นสถานที่ที่สวยงามมาก แต่ใครจะไปรู้ว่าที่นี่ถือเป็นบ้านของสัตว์ท้องถิ่นที่มีพิษและก้าวร้าวมากที่สุดในโลก แม้แต่พืชที่เจริญเติบโตในอุทยานแห่งนี้ก็อาจทำให้คุณเกิดอาการคันรุนแรงผื่นขึ้น และวิงเวียนศีรษะได้ และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นแผลเล็กๆ คุณก็อาจจะติดเชื้อจากปรสิตในเขตร้อนชื้นนี้อีกด้วย อันดับที่ 4 หุบเขามรณะคัมซัตกา ประเทศรัสเซีย ในบริเวณคาบสมุทรคัมซัตกาที่อยู่ทางตะวันออกไกลของประเทศรัสเซีย ได้มีหุบเขาแห่งหนึ่ง มีชื่อว่าหุบเขามรณะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของน้ำพุร้อนที่มีชื่อเสียง แต่ความเข้มข้นสูงของก๊าซพิษในบริเวณนี้ส่งผลให้เกิดภัยคุกคามร้ายแรง ต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิด พืชและสัตว์จะตายอย่างรวดเร็วในขณะที่คนที่สัมผัสก๊าซนี้ จะเริ่มต้นด้วยอาการวิงเวียนศีรษะ เป็นไข้ และอาการจะหนักขึ้นตามปริมาณก๊าซที่ได้รับ อันดับที่ 3 แนวปะการังบิกินี่หมู่เกาะมาเชล แนวปะการังในหมู่เกาะที่ดูเหมือนสวรรค์แห่งนี้เป็นสถานที่ที่เอาไว้สำหรับทดลองนิวเคลียร์ โดยเปลี่ยนจากเกาะที่งดงามกลายเป็นพื้นที่ที่มีแต่สารกัมมันตรังสี ผู้คนที่อาศัยอยู่บนเกาะแห่งนี้ถูกบังคับให้ทิ้งบ้านของพวกเขา จนกระทั่งในปัจจุบันก็ยังคงไม่มีใครกล้าจะไปอาศัยอยู่บนเกาะนี้ ที่มีความผิดปกติของรังสีที่สูง จนอาจทำให้เกิดโรคมะเร็งได้ อันดับที่ 2 ภูเขาไฟอาทาอาเล ประเทศเอธิโอเปีย หนึ่งในภูเขาไฟที่อันตรายที่สุดในโลกที่เกิดจากแผ่นดินไหวขนาดเล็กที่สั่นสะเทือนพื้นที่ในบริเวณนี้ทำให้เกิดเหวลึกมากมาย ซึ่งมันเกิดขึ้นเพราะภูเขาไฟแห่งนี้ประกอบไปด้วยทะเลลาวา2แห่งในปล่องภูเขาไฟ เมื่อปริมาณของลาวาในนี้มีการไหลเวียน มันจะเป็นสาเหตุทำให้พื้นผิวโลกเกิดการสั่นสะเทือนนั่นเอง และอันดับที่ 1 ได้แก่ทะเลสาบนาตรอน ประเทศแทนซาเนีย ทะเลสาบสีเลือดแห่งนี้เป็นของจริง โดยคราบเกลือที่เป็นด่างบนผิวน้ำมีอันตรายมาก และไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆจะมาสัมผัสได้ นอกจากนั้นที่นี่ยังเต็มไปด้วยก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์อีกด้วย แน่นอนว่าการลงเล่นน้ำหรือหยุดยืนดูทะเลสาบแห่งนี้ใกล้ๆก็เหมือนกับการคิดสั้นดีๆนี่เอง ก็จบไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง
JPB.
หาก ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์
It's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro.
กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm sauced up, that's a fact, yo.
เพื่อจะได้ไม่ พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัว
And if you think I'm frontin', you can run it back, yo.
ลากันด้วยเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับ
Go on, run it back.